ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ มีไหมถักทอก่ออาชีพของคุณครูป้าแจ๊บกับคุณครู บานเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ คุณครูป้าแจ๊บก็มาช่วยนะคะ ช่วยทุกอย่างเลยนะคะทั้งเรื่อง งบประมาณการจัดหาวัสดุอุปกรณ์เส้นไหมก็ไปเลือกให้นะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ตอนนี้มีทั้งเส้นไหมที่ยังไม่ได้กออันนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นปอยไหมอยู่นะคะนี่อย่างนี้ ตรงนี้ก็คือกรอเส้นไหมเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เป็นหางกระรอก นะคะ หางกระรอก อันนี้เป็นสีล้วนธรรมดา นะคะ พร้อมที่จะทำการทอนะคะ ตอนนี้ก็ เเราก็ได้เตรียม หัวจะขึ้นหัวแล้วนะคะ เตรียมมาไว้แล้ว นะคะเดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปนะคะ ตรงนี้แล้วก็อุปกรณ์ก็พร้อมนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ตัวนี้ทางร้านเขาก็มอบให้แล้วนะคะ มอบให้ นี่โรงเรียนเทศบาลสามเทศบาลอนุสรณ์นะคะ ก็ขอขอบคุณร้านเรือนไหมใบหม่อนนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ